ครูดีเป็นไม่ยาก ความรู้มากใช่ว่าดี จรรยาบรรณนั้นมากมี เป็นศักดิ์ศรีความเป็นครู ค่ะ ความหมายของครูนะคะ ครูคือ ผู้สั่งสอนศิษย์หรือผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ค่ะ ซึ่งมีผู้กล่าวว่ามาจากคำว่าครุที่แปลว่าหนัก อันหมายถึงความรับผิดชอบในการอบรมสั่งสอนของครูนั้น นับเป็นภาระหน้าที่ที่หนักหนาสาหัสไม่น้อยค่ะ
วิชาชีพนะคะ คืออาชีพให้บริการแก่สาธารณชนที่ต้องอาศัยความรู้ ความชำนาญเป็นการเฉพาะ ไม่ซ้ำซ้อนกับวิชาชีพอื่น และมีมาตรฐานในการประกอบวิชาชีพ โดยผู้ประกอบวิชาชีพต้องฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติอย่างเพียงพอ ก่อนที่จะประกอบวิชาชีพ
ต่อไปนะคะ เรามาดูลักษณะครูที่ดีตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพครูกันค่ะ หนึ่ง ความรู้และความสามารถในวิชาชีพครูได้แก่ ด้านสนับสนุนด้านการเรียนการสอน ด้านรอบรู้สถานการณ์บ้านเมืองและความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ มีความเมตตากรุณา มีวินัย มีความขยัน มีความอดทน เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปรับชมนะคะวิดีโอสั้นนะคะของพวกเราสามคนที่แสดงด้วยกันนะคะในหัวข้อเรื่อง
ลักษณะครูที่ดีตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพครูค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปรับชมกันเลย ช่วยแม่เก็บขยะดีกว่า แม่ทำงานเหนื่อยมามากและจะได้แบ่งเบาภาระของแม่บ้าง
วันนี้ฉันจะซื้ออะไรดีนะ รู้สึกว่าเพชรมีก็น้อยเกินไปอ่ะ ต้องซื้ออีก โทรหามามีดีกว่า ฮัลโหลแม่ แม่โอนเงินให้หนูหนึ่งล้านสิ หนูจะไปซื้อของหน่อย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สั่งเลยดีกว่า รู้สึกว่ามันโอเค กระเป๋าก็ต้องเปลี่ยนใหม่ โทรศัพท์ก็ต้องซื้อใหม่ เพราะว่ายังน้อยเกินไป iPad ก็ต้องเพิ่ม โอเค สั่งเลย
ต้นไม้สวยจัง ไปเรียนดีกว่า อุ๊ย ขอโทษค่ะ เจ็บตรงไหนไหมคะ
แกรู้ไหมโทรศัพท์พวกนี้ของฉันมันเครื่องละกี่บาท
ไม่ทราบจริงๆค่ะ
แกมันก็แค่ลูกคนจน
<sighs> แค่เดินชนเอง ทำไมต้องดูถูกเราด้วยนะ แล้วถ้าเขาเกิดเรียกค่าเสียหาย เราต้องจ่ายเขาเท่าไหร่ เราจะมีเงินชดใช้เขาไหมนะ ความจริงเราก็เป็นคนเหมือนกัน แต่ทำไมเขาต้องดูถูกเราขนาดนี้ด้วย แค่เดินชนเอง อืม สวัสดีค่ะอาจารย์
เป็นไงบ้างลูกวันนี้
ก็ก็ดีค่ะอาจารย์
ชอบวิชาอะไรล่ะ
หนูชอบเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ
แล้วทำไมวันนี้หน้าดูเศร้าๆจัง
คือเมื่อกี้อะค่ะอาจารย์หนูไปเดินชนกับเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะ แล้วเขาก็แบบไม่ค่อยพอใจหนู แล้วเขาก็ดูถูกหนูอะค่ะว่าหนูจน
ไม่ต้องคิดมากนะลูก สังคมเราก็มีแตกต่างกันไป สิ่งที่ลูกต้องทำตอนนี้ก็คืออดทนก่อนนะคะ
ค่ะอาจารย์ หนูจะพยายามอดทนค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ทำไมสังคมสมัยนี้ยังเหยียดกันอยู่ ทำไมเด็กในโรงเรียนของเราถึงต้องมีการไม่ชอบกัน เราก็เป็นครูจบใหม่ จะทำยังไงให้เด็กมีความสามัคคีรักกันดีนะ อืม อ๋อ ให้เด็กทำงานกลุ่มดีกว่า เพราะว่าเด็กจะได้มีความสามัคคีกันมากขึ้น สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนมาทำงานกลุ่มในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะจับกลุ่มให้สองคนนี้อยู่ด้วยกันในเรื่องหัวข้อการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างไรให้มีความสุขนะคะ ทุกอ่าสองคนนี้อยู่ด้วยกันนะ
อาจารย์คะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้ค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์คะ หนูขอค้านเรื่องการจับคู่ได้ไหมคะ
ทำไมล่ะลูก
หนูไม่อยากอยู่กับคนนั้นค่ะ
ทำไมล่ะ
เพราะมันคือลูกคนจนหนูไม่ชอบ
ไม่เกี่ยวกันนะลูกการทำงานกลุ่มเป็นเพื่อนกันเราต้องคบกันด้วยใจเราจะไม่แบ่งชนชั้นกันนะคะ วันนี้เขาไม่มีเรามีเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
ทำไมอาจารย์ต้องเข้าข้างอีลูกคนจนนั้น ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรดีเลย เวลาทำงานกลุ่ม มันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย มันจะมีเงินมาจ่ายเหรอ อยากทำงานคนเดียวจัง
นี่เธอ เราทำงานคู่ด้วยกันนะ เราจะเริ่มกันยังไงดีอะ
ฉันไม่อยากทำงานร่วมกับแก อาจารย์ก็จับไว้แบบนั้นแหละ ฉันจะทำงานคนเดียว
เธอแน่ใจเหรอมันยากนะ
ใช่ ฉันจะทำคนเดียว
งั้นเธอนั่งทำก็ได้เดี๋ยวฉันจะนั่งเป็นเพื่อน
ทำไมตรงนี้มันยากจัง
ไหนดูสิ อ๋อ นี่ไงเสร็จแล้ว
ใครให้แกจับ ไอแพด ฉัน
ก็ฉันแค่อยากช่วยอ่ะ
ฉันไม่ได้เห็นแกเป็นเพื่อนฉันเลยนะ
แต่ฉันแค่อยากช่วยจริงๆนะ
ฉันบอกแกแล้วไงว่าฉันอยากทำคนเดียว
เฮ้อ งานกลุ่มแท้ๆ ทำไมเขาถึงทำคนเดียวนะ หรือว่าฐานะทางบ้านของฉันมันต่ำเกินไป อืม เอ๊ะ วันนี้เบอร์ออกนี่นา แถมครูยังให้เราจับคู่อีก บอกให้แม่ซื้อเลขสองสองดีกว่า
จับคู่ให้นักเรียนแล้วไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างอืมเราก็เป็นครูเนาะ ทำสุดความสามารถเลยเหมือนกันอยากให้นักเรียนรักกัน เป็นห่วงจังเลย
หมายเลขที่ออก สอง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 
เฮ้ย ถูกลอตเตอรี่ ไปบอกแม่ดีกว่า
เอาลูกเป็นอะไรทำไมหน้าเศร้าๆจัง
พอดีว่าบ้านหนูล้มละลายค่ะ ธุรกิจล้มละลาย
โอ้ไม่เป็นไรนะถ้ามีอะไรขาดเหลือบอกครูได้นะครูจะช่วยเหลืออยู่ตรงนี้เสมอ
ค่ะขอบ
เธอ
แกจะมาเยาะเย้ยฉันเหรอที่บ้านฉันธุรกิจล้มละลาย แกก็ถูกลอตเตอรี่แล้วนี่
ฉันแค่จะมาถามงานกลุ่มเองนะ ไหนงานไหน ไอแพด ของเธอล่ะ
ก็ธุรกิจบ้านฉันล้มละลายไง
ก็ไม่เป็นไรนี่ ก็มาใช้กับฉันก็ได้ ถึงไหนแล้วนัดวันนั้น อืม ถ้าแบบนี้เธอคิดว่าโอเคไหม
ก็ได้นะ
แล้วเธอมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ไม่อะ
<coughs> ทำไมอะ ฉันจะส่งงานแล้วนะ เธอมีอะไรจะเปลี่ยนหรือเปล่า โอเค
ทำไมเธอถึงดีกับฉันมาตลอดล่ะทั้งๆที่ฉันทำไม่ดีกับเธอมาตลอด
ก็ฉันอะเคยยากจน และฉันก็รู้ด้วยว่าการที่ถูกคนดูถูกอะมันรู้สึกยังไง ฉันก็เลยไม่อยากจะทำกับเธอไง
ขอบคุณนะที่เธอยังอยู่กับกับฉันทั้งๆที่ฉันไม่มีอะไรเลย
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย การที่เราจะมีเพื่อนกันที่เราจะคบกันอะนะ เขาไม่ให้ดูกันที่ฐานะหรอก
ไหนล่ะงานที่อาจารย์สั่งทำเสร็จหรือยัง
นี่ค่ะนี่ค่ะอาจารย์อาจารย์ลองเช็คความถูกต้องดูนะคะ
ถูกต้องสวยมากเลยลูก
โอ้ขอบคุณค่ะอาจารย์ พวกเราทำกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ
ค่ะ ฮ่าในที่สุดเด็กๆก็กลับมารักกัน ฉันดีใจมากเลยนี่แหละสิ่งที่คนเป็นครูอยากเห็นมากที่สุด
ครับ ครับ
โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษค่ะ
บิวเหรอล่ะ ฉันไม่ได้อนุญาตให้แกจับไอแพดของฉัน
แต่มันเป็นงานกลุ่มนะ
ครับ
พูด
มึงอะไรเลยกูได้เลยก็ต้องเชื่อ
อาจารย์คะ ขออนุญาต เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
ครับ
อาจารย์
ครับ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ แล้วมึงยิ้ม
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับวิชาหน้าที่พลเมืองวันนี้คุณครูจะให้นักเรียน
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
เป็นไงบ้างลูกวันนี้เรียน
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะหนูเป็นไงบ้างลูกเรียนวันนี้
โอเค
<laughs> อีเบล
ต้องดูถูกเราด้วย สวัสดีค่ะอาจารย์
ดีค่ะลูก เรียนวันนี้เป็นไงบ้าง
ขี้นก
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับหนังสั้นของพวกเราค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ